มื้อนี้ก็พอดีแล้วมื้อนี้มัน ไอ้อาตู่เสีย
แม่นเห็น
เออ
แล้วก็ไปไหว้แล้ว
อาตู่ เออ
เอาคิด เพิ่นก็แนะนำทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่น
อาทิตย์ก็ประสานทุกคนเพิ่นเฮ็ดงานเป็นทีม
เออ คิดฮอด คิดฮอดลูกหลาน
แม่นแล้วก็
มื้อนี้งาน
เห็นตั้งแต่มื้อเพิ่นโพสต์แล้วล่ะแต่วันที่คืนวันที่22แล้วล่ะ
อืม
22ประมาณ5ทุ่มกว่าๆ
เออ
ที่เป็นผู้โพสต์อะนะ ก็เลย
พอดีก็
มีโอกาสได้มา
คุณมาได้ คุณมาได้มาส่งลูกพอดี
เออ
แม่นบ่ล่ะ ก็มา
แม่น
พอได้ไหว้ ก็มาไหว้เพิ่น
ก็พอดีหมอเจาะ
พอดีหมอเจาะนั่นล่ะ
ก็
ก็พอดีมื้อนี้วันที่เท่าใดมื้อนี้วันที่20เท่าใด26
26แล้วมื้อนี้มันเลยเที่ยงคืนแล้วแต่ว่า
มื้อนี้วันที่26เดือน4
มีนาเอ๊ยเมษายน 2566
เอ่อ 67
อ้าว67แล้วบ่นี่
67แล้วเนาะ
ปัดโธ่
เออ
แก่ไปอีกปีหนึ่งแก่ไปอีกปีหนึ่ง
แกผิดปีหนึ่ง ของคุณอยู่เท่าใดไอ้ของคุณเท่าใด32 ฮะ
<chuckles> อะ
แม่นบ่
32บวกว่ะ
เออ
<laughs> โอ
เออ้ เฮาเกิดพ.ศ. เท่าใด2521ของคุณ2520แม่นบ่
ส่ำกันนี่แหละ
เออ
ส่ำกัน
โอ้2521มันก็
เออ